รายงานข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566
ข้าพเจ้านางสาวเพ็ญแข เสริมศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแหลมฉบัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3
ขอนำเสนอรายงานข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ
ข้าพเจ้าได้จัดให้มีกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกิจกรรมหลักสูตร สาระท้องถิ่น 8 สาระ การศึกษาและพัฒนารูปแบบการจัดนิเวศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนวัดแหลมฉบัง พัฒนาครู พัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางการเรียนในโรงเรียนให้เป็นสื่อของจริง ที่ครูนำมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยออกแบบให้สอดคล้องกับมาตรฐานและตัวชี้วัด ให้ความสำคัญกับพื้นที่โรงเรียนทุกพื้นที่ ใช้แนวทางการพัฒนาสภาพแวดล้อมทางการเรียนให้เป็นสิ่งแวดล้อมสำหรับการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ ติดตามสภาพห้องเรียนและห้องปฏิบัติการ ดำเนินการจัดทำโครงการห้องเรียนคุณภาพ กระบวนการติดตามการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคัดกรองนักเรียนกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา รวมทั้งให้การช่วยเหลือ การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน
2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้จัดระบบบริหารองค์กรให้บริการบริหารงานอื่น ๆ บรรลุผลตามมาตรฐาน คุณภาพและเป้าหมายที่กำหนดไว้ โดยมีบทบาทหลักในการประสาน ส่งเสริม สนับสนุน และอำนวยความสะดวกต่างๆ ในการบริหารการศึกษาทุกรูปแบบ มุ่งพัฒนาสถานศึกษาให้มีสภาพแวดล้อม และมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีอย่างเหมาะสม 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีวิสัยทัศน์และกลยุทธ์การพัฒนาที่เกิดจากการมีส่วนร่วมตามแนวทาง บวร ปฏิบัติตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา อย่างเข้มแข็ง สถานศึกษาได้พัฒนาและมีหลักสูตรท้องถิ่น บูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ครบทั้ง 8 สาระการเรียนรู้ และมีนวัตกรรมนำไปสู่ห้องเรียนครบทุกห้องของโรงเรียนวัดแหลมฉบัง 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีเครือข่ายการพัฒนาสถานศึกษาด้านวิชาการ และการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา พัฒนาข้อมูลสารสนเทศด้านภูมิปัญญาชุมชน และนำภูมิปัญญาชุมชนมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายองค์กรทำงานร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามทิศทางการพัฒนา และรับนโยบายจากกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา และยังได้พัฒนารูปแบบการจัดระบบนิเวศการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน นำไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ SDG ทั้ง 17 เป้าหมายอีกด้วย ผลลัพธ์การพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ด้านเชิงปริมาณ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่เอื้อต่อการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน โดยรูปแบบนิเวศการเรียนรู้ของโรงเรียนวัดแหลมฉบัง ด้านเชิงคุณภาพ ผลที่เกิดด้านผู้เรียน ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อการเรียนรู้ มีความสามารถครบทั้ง 5 สมรรถนะตามหลักสูตร ผลที่เกิดด้านครูผู้สอน ครูมีแผนพัฒนาตนเองเป็นรายบุคคล มีมาตรฐานคุณภาพตามมาตรฐานตำแหน่ง กคศ. กำหนด ผลลัพธ์ที่เกิดกับสถานศึกษา มีหลักสูตรสถานศึกษาที่ส่งเสริมผู้เรียนให้เรียนตามความถนัด มีสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่เอื้อและสนับสนุนการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นอย่างดี ผลที่เกิดกับผู้ปกครอง เป็นที่ยอมรับในคุณภาพมาตรฐานในการจัดการศึกษาที่เกิดขึ้น และการได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในการดำเนินการ มีศรัทธาต่อโรงเรียน ความสำเร็จและความภาคภูมิใจต่อเนื่อง ตามรายงานของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา เรื่องการพัฒนารูปแบบนิเวศการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการพัฒนาศักยภาพของคนไทย 4.0 โรงเรียนวัดแหลมฉบังเป็นประชากรกลุ่มตัวอย่างในการศึกษาระบบนิเวศการเรียนรู้ชุมชนอุตสาหกรรม